เอาครับ มาเก็บเห็ดนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย สาวหน่อย พ้อแล้วเพิ่นพ้อต่อเนื่องตัว
อ้าว ย่านห้อยหน้าเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย ว่าตาสิบ่แนมเห็นก็เห็นพี่น้องมึง อุ้ย ดอกงามคัก
ดอกงามคือเก่า
สาวหน่อยเอิ้นบ่าวหมูวอนๆ มาพี่ว่า พี่น้อง
เห็ดมันน้อยครับ ต้องแยกกันย่างพี่น้อง เห็ดน้อยแยกกันย่าง
บ่ค่อยยาวดอกจ้ะ แต่ว่างาม
เอาครับ บ่ดราม่านำดอก
เอาส่ำนี้ละ
เอาพอดีพองาม เบิ่ง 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 เบิ่งเห็ดพี่น้องเอ้ย แต่ละดอก เบิ่ง เบิ่ง โอ้ บ่มีที่ติเลยมื้อนี้ เอา บ่มีฮอยกินเลย เอา เบิ่ง เบิ่ง หน้าดอกบ่มีฮอยกินเลยพี่น้อง เนียนเป็นเนียนเลยครับ โอ้ย ขาว ขาก็ได้ เบิ่ง โอ้ย เบิ่ง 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 กีบดอก ใต้ดอกเพิ่น ขาวอีหลี โอ้ เนาะ เอา งามเป็นงามแล้วครับพี่น้อง ยุงก้อย